สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแฟนคลับนะครับ วันนี้ครูตั๋วครับหลังจากเลิกประชุมครับ นี่ครับจะมาใส่ขี้ไก่แกบนะครับขี้ไก่แกบ เป็นแบบ ไอ้ นี่ครับอาจจะพามาดูครูตั๋วใส่ไปแล้วล่ะนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ เป็นขี้ไก่แกบ แบบนี้นะครับ นี่เนาะเป็นแกบผสมนะครับ แล้วก็ เป็นมูล วัวแห้งครับขี้วัวแห้งแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับทำไมสาเหตุถึงเอามาใส่นะครับ ตามจริงมันต้องใส่ตอนปลูกนะครับ แต่ว่าครูตัวสังเกตเห็นดูนี่ครับ เนี่ยหลักการง่ายๆคือ น้องเขาเหลืองครับ เนี่ยครับบวบมันเหลือง ใบค่อนข้างจะเหลืองนะครับ แน่ๆก็น่าคิดแบบง่ายๆคือน่าจะขาดพวกไนโตรเจนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ เพราะว่าเนื้อตรงนี้นะครับ ดินเขาแห้งครับ ดินเขาแห้งอย่างนี้เลยนะครับ เป็นดินแบบที่ ดินที่ครูตัวปลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นดินแบบปูนๆอย่างเงี้ย นะครับ ดินมันแห้ง ทีนี้ครูตัวก็เลยว่าเดี๋ยวมันอาจจะ ต้องเอาปุ๋ยมาคุมนะครับ ประโยชน์ก็คือ ที่แรกๆครูตัวอยากให้ปุ๋ยมาคุมแล้วก็ไม่อยากให้หน้าดินมันแห้งนะครับ สังเกตนะครับ พอมันแห้งปั๊บเกิดอะไรเกิดขึ้นครับใบมันเหี่ยวเห็นไหมครับ ทั้งเหี่ยวทั้งเหลืองดูนี่นะครับ แล้วก็น้องก็ติดลูกแล้วนะครับ เนี่ย บวบนี่ติดลูกแล้วนะครับ ลักษณะเป็นอย่างเงี้ยติดลูกมาแล้วนะครับ เนี่ยยาวมาเลยนะครับ ทีนี้ครูตัวกลัวลูกเขาจะไม่สมบูรณ์แล้วก็การดูแลนะครับ เขาจะตายก่อนนะครับ เครือเขาจะเฉาก่อนก่อนจะมีลูก เพราะว่ารู้สึกดูจากเนี่ยมลภาวะภายรอบนะครับ ดูจากดอกเขาแล้วน่าจะดกมาก น่าจะดกมากเลยนะครับ นี่นะครับครูตัวก็เลยต้องเอา เนี่ย ฝุ่นมาใส่ครับ เป็นฝุ่นแบบ ฝุ่นแบบขี้วัวนะครับ ทีแรกว่าจะใส่ขี้ไก่นะครับ ทีแรกว่าจะใส่ขี้ไก่ แต่กลัวขี้ไก่มันมีกลัวมีเชื้อไวรัสนะครับ เพราะว่าขี้ไก่มันมีแกลบด้วยนะครับ มันไม่ได้ตากนะครับ ทีนี้ก็ใส่เป็นขี้วัวแทนนะครับ แต่ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันมีขี้วัวอยู่ประมาณ2กระสอบนะครับ ใส่ยาวตามนู่นมาเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้ ก็เอาขี้ไก่แกบนะครับ มาใส่ตรง กลางนี่เนี่ยเห็นไหมครับ ใหญ่นะครับ บวบเหลี่ยมนะครับ ตรงกลางจะเป็นแตงกวานะครับ ก็ใส่ตรงกลาง นะครับ ใส่ตรงกลางด้วย แล้วก็ตรงนี้ เอาขี้ไก่แกบมาใส่ เป็นถั่วฝักยาวครับ คุณตัวก็สงสัยเหมือนกันทำไม ถึงไม่ออกลูกนะครับ ลูกยังไม่ได้ติดลูกนะครับ นี่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ปลูกเขาชิดกันเกินไปหรือเปล่า นะครับเขาแสงไม่พอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะหน้าฝนเพราะเขาน่าจะบ้าเครือนะบ้าใบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็เลยใส่ไปขี้ไก่แกบนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ครับขี้ไก่แกบ นี่ครับเป็นแกบนี้นะครับ ถามว่าจะเค็มไหมก็น่าจะเค็มนะครับ แต่ว่าครูตัวคิดว่า มันดีกว่ามันแห้งนะครับ ดีกว่าตรงนี้พื้นตรงนี้มันจะแห้ง แล้วก็มันจะทำให้พาให้เครือมันเหลืองนะครับ เพราะว่าอากาศตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะครับ เวลาแดดเนี่ยแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยครับ โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามนะครับเครือนี้เฉาหมดเลย แต่เวลาฝนตกนะช่วงเช้าๆนะครับตกก็ตกนะครับ ตกแบบกระปิดกระปอยนะครับ ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเกิดไอเดียว่า นะครับเอาขี้ไก่เอาเรือฝุ่นมาคลุมนะครับ ทีแรกว่าจะเอาฟางนะครับ ฟางแห้งแบบนี้หรือหญ้าแห้งครูตัวไปดูแล้วมันไม่มีครับ มันต้องไปซื้อแล้วก็ต้องเอารถไปใส่อีก ครูตัวไม่มีรถกระบะก็เป็นรถแบบรถ ธรรมดารถเก๋งธรรมดามันก็ใส่มาไม่ได้อีกนะครับ ก็เลยเอาตามนี้นะครับ ก็ใส่รามมานี่นะครับ ใส่รามมาต้นมะละกอนะครับ มะละกอนี้ก็จะใส่ห่างไปนิด นะครับประมาณเม็ดจากโคนต้นนะจากโคนต้นมานี่เม็ดหนึ่ง นะครับ ใส่มายาวเลย นะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม นะครับ พามาดูเฉยๆนะครับ ว่าวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยสาเหตุที่มันแห้งมันเหี่ยวเนี่ยเป็นเพราะอะไร นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครูตัวขอตัวรดน้ำอีกสักครู่นะครับ แล้วก็ จะไปแล้วล่ะ ดูฟ้าดูฝนก็ไม่น่าจะตกครับวันนี้ นะครับหรือตกก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวรดให้น้องชุ่มๆนิดนึงก่อนครับ นี่เหลือ2กระสอบนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ใส่ต่อนะครับนี่โซนด้านในตรงนู้นยังไม่ได้ใส่นะครับอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ